เป็นความสำเร็จทางโลกเลยนะ ถ้าสำเร็จทางธรรมเนี่ยมันง่ายๆใช่ไหม ไม่จะไปยากอะไรก็แค่เราเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วปล่อยวางจางคลายใช่ไหม เนี่ยโน้มนิพพานเข้ามาโน้มความว่างเข้ามา เนี่ยมันก็ไม่ยากถ้าจะทำจริงๆอะนะแต่ตอนเนี้ย คือเรายังมี ตัว นิวรณ์บางตัวใช่ไหม แล้วก็ ใน10ตัวใช่ไหม สัมมาทิฏฐิ สักกายทิฏฐิอะไรต่างๆเนี่ย สังโยชน์ สังโยชน์ทั้งหลายเนี่ยมันยังมีบางตัวที่เรายัง ไม่รู้มันอยู่เนาะ ฉะนั้น มันยังลังเลสงสัยไง เอ้ยคนที่เขา มันเป็นยังไงนะ ความมั่งคั่งมหาศาลมันเป็นยังไงนะใช่ไหม เนี่ยมาสเตอร์เคยบอกแล้วนะว่า พูดถึงเรื่องความมั่งคั่งก็เลยพูดมาหน่อยนึงว่า เขาก็ค้นพบดาวดวงหนึ่งเนาะที่มันเป็นเพชร1 ใน 3ของดวงดาวเนี่ยเป็นเพชร แล้วปรากฏว่าไอ้ดาวดวงเนี้ยมันใหญ่กว่าโลกเราเนี่ย เป็นร้อยๆเท่าเลยนะ <laughs> และไอ้ดาวทั้งดวงเนี่ย มันใหญ่กว่าโลกเป็นร้อยๆเท่าแล้ว1 ใน 3ของดาวดวงเนี้ยนะ มันมีเพชรอยู่1 ใน 3อันนี้แค่เดือนดาวดวงที่แค่คนนักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเพิ่งเห็นตอนนี้นะ ไอ้ชื่อดาวเลยมันเธอจำไม่ได้แล้วนะ คือมันมีจริงๆไง มันเพชรทั้งดวงดาวที่ดูเพชรมันมีมันแพงกว่าทองมันมีค่ามากกว่าทองอีกนะใช่ไหม ดาวบางดวงก็มีแต่ทองเต็มไปหมดอย่างนี้ นะ ฉะนั้นในจักรวาลนี้นะ มันมี ความ ที่เป็นคลังของจักรวาลเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย นะพร้อมที่จะให้เราเนี่ยสำเร็จในทางโลกเนี่ย มัน โอ้ยมันเยอะแยะนะคนที่คิดว่าตัวเองต่ำต้อยคิดว่าตัวเอง โอ้มีหนี้เยอะแยะมากมายอย่างนี้นะมันนิดเดียวมันไม่ได้ มันนิดเดียวอ่ะ อย่าไปคิด ปรุงแต่งจนกระทั่งมัน ทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ก็นั่นแหละพอมันเกิดทุกข์ขึ้นมาหรือว่าเกิดสภาวะความ อึดอัดเนี่ยมาก็ มีตั้งสติปุ๊บใช่ไหม ตั้งสติสักหน่อยหนึ่ง MSR ว่างนะแล้วก็พิจารณารูปนามพิจารณาธรรมะตรงเนี้ย ถอยออกมาจากรูปจากนามซะ พอเราถอยออกมาเนี่ยนะ ไอ้ตัวขันติที่เข้าไปเนี่ย ที่มาสเตอร์เคยบอกเนี่ยมันจะทำให้นิ่งเลย ความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งหลายในใจในกายมันจะนิ่งสนิท พอมันนิ่งปั๊บเนี่ยเราจะ นำพลังงานโน้มพลังงานอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็ง่ายเข้า ทีนี้ เรื่องของการชำระล้างอาสวะ นะ เนี่ยเรา อะไรเอ่ยที่มันจะมาชำระล้าง สิ่งที่มัน หมักดองอยู่ในจิตมันย้อมอยู่ในจิตเราเนี่ยมัน เหมือนน้ำแฉะๆเนี่ย เลอะเทอะสกปรกในจิตใจนะ เราจะเอาอะไรมาล้างมันได้ ตรงนี้ มันก็ต้องล้างด้วยสิ่งที่มันบริสุทธิ์เนาะ มันก็เป็นพลังงาน ที่บริสุทธิ์นี่แหละนะ จำเป็นต้องนำพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยมาชะล้าง เหมือนกับ เวลาที่เรา น้ำมันเค็มอย่างเงี้ย น้ำมีน้ำเค็มอยู่ แก้วหนึ่งเนี่ย เราจะทำน้ำไอ้เค็มตรงเนี้ย ให้มันหายเค็มให้มันน้อยลงน้อยลงเราก็ต้องเอาน้ำสะอาดบริสุทธิ์เนาะ ผสมใส่เข้าไปใส่เข้าไป เทน้ำในแก้วนั้นนะใส่กระมัง แล้วก็เอาน้ำที่มันสะอาดบริสุทธิ์เนี่ย ใส่ลงไปใส่ลงไปลงไป มันก็จะไปชะล้างชะล้างความเค็มเนี่ย เราก็จะเค็มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งมันแทบจะไม่เหลือความเค็มเลย นะเหมือนกัน ไอ้ตัวอาสวะนี่มันต้องชะล้างด้วยพลังงานบางพลังงานที่บริสุทธิ์พลังงานที่เราต้องโน้มนำ เข้ามานะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆนะ มันบริสุทธิ์ มันมีวิธีการนะตรงนี้ ถ้าพูดไปก็อาจจะยังไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าที่ มาสเตอร์พูดมาทั้งหมดนะ มันก็มีที่มาที่ไปมันมี ที่บอกมาให้เข้าใจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่า มันเป็นขั้นตอนที่ทุกคนจะต้องเข้าใจเป็นตอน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 ไป นะถ้าใครตั้งแต่ต้นมาเลยยังไม่เข้าใจ รูปนามมาเนี่ย ก็จะเริ่มลำบากแล้วใช่ไหม พอเรามา สอนเรื่องของตัว ปฏิจจะเนี่ยนะหรือว่า สอนเรื่องอะไรพอขึ้นไปเรื่องต่างๆมันก็จะเพราะเราต้องอ้างอิงจากรูปนามแล้ว ในการศึกษาธรรมะเนี่ยมันศึกษามันอ้างอิงจากรูปนามนี่แหละถ้าทุกข์มันเกิดที่กายที่ใจเราเนี่ยมันไม่ได้ไปเกิดที่อื่น ฉะนั้นก็ต้องศึกษามันก็ต้องเข้าใจที่กายที่ใจนี้มันคืออะไรมันก็คือรูปนามขันธ์ห้า ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจรูปนามขันธ์ห้า แล้วเข้าใจเฉยๆก็ยังไม่เพียงพอใช่ไหม มันต้องเข้าใจด้วยสภาวะจริงๆเนี่ย ไปนั่งโต๊ะอาหารนะ แล้วก็เจอ เด็กเสิร์ฟ มาเสิร์ฟอาหารนะโยนจาน โยน อาหารโครมมาเนี่ยปุ๊บ จิตเรามันร้อนรุ่มแล้วเลย ใช่ไหม เอ๊ะเด็กคนนี้มันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะจะเป็นมาก่อนนี่ตบหัวไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยยกตัวอย่าง เนี่ยมันอะไรที่มันเกิดพรึบขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องรู้ทันทีเลยโอ้ยรูปนามมันทำงานแล้วไป มันไม่ใช่เราแล้วตรงนี้ไม่ใช่เราแล้วรูปนามมันทำงานมันเป็นระบบระบบระบบขึ้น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 ไป นะอิทัปก็อัดเข้ามา ปฏิจจ์เดินพรึบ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 สร้างภพสร้างชาติไปแล้ว ลงอบายแล้ว แป๊บเดียวเนี่ยแค่เด็กเสิร์ฟมันเสิร์ฟอาหารโครมมาเนี่ยนะ เราเห็นสภาวะพรึบเลยนะมันต้อง อย่างนี้แหละนี่แหละ แต่ว่าตรงนี้มันก็ คือมันทำให้เราทุกข์น้อยลงไปเยอะมากๆนะแล้วก็ มันจะทำให้เราสำเร็จในทางโลกที่จำเป็นที่ต้อง เรียนกันมากๆตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆนะอย่าคิดว่ามันจะสำเร็จง่ายๆเพราะว่า มันอิงอาศัยกัน นะการที่จะโน้มนำพลังงานบางอย่างเข้ามาใช่ไหม ถ้าเราไม่มีการ สังขารปรุงแต่งซะเลยมันก็ไม่ได้ เนี่ยมันต้องมีความคิดก้อนความคิดอยู่ก้อนหนึ่งที่เราคิดปรุงแต่งด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ใช่ไหม แล้วก็ทำงานด้วยความว่างตรงเนี้ย คือสภาวะตรงเนี้ยมันเป็นสภาวะที่เหลือเฟือเป็นสภาวะที่ เราจะโน้มความมั่งคั่งเข้ามานี่นะแล้วในคลังจักรวาลที่เราจะเข้าไปได้ตรงเนี้ย ถ้าสภาวะ ของเราไม่เพียงพอนะกุศลไม่ถึงก็ แต่มาสเตอร์เห็นว่าพวกเราเนี่ยไม่ค่อยว่างก็เลยจะให้โน้มกุศลให้เยอะๆแต่ละวันเนี่ยตอนที่ทำกันตรงเนี้ยที่เราทำเรื่องของรูปนามตรงเนี้ยก็ได้กุศลระดับหนึ่ง ก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะสมาธิมันเกิดขึ้นเรื่อยๆสติสมาธิปัญญามันรวมอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวให้คุณจะทำนำได้เลยเนาะเดี๋ยว มาสเตอร์ก็ จะมา สรุปช่วงท้ายให้อีกทีหนึ่งเนาะ งั้นเดี๋ยว ทุกคนทำใจให้ว่างๆนะ ให้ว่างให้จริงๆว่างเนี่ยขอเวลากันแค่แป๊บเดียวเอง วันหนึ่งเนี่ยนะ เรามาทำใจให้ว่างๆ แค่15นาทีมาสเตอร์จับเวลาจริงๆแล้วไม่ถึงเลยนะ ไม่ถึง15นาที เพราะว่า เมื่อวัน ที่ เปิดเครื่อง พลังเครื่อง Max S01 Max 01ใช่ไหม ไอ้เครื่อง Max 01เครื่องใหญ่เนี่ยนะ เครื่องใหญ่เนี่ยลองจากเครื่องใหญ่อีกทีนึงนะตอนเนี้ย คือว่ามันร้อนมากไง มาสเตอร์จะเช็คดูว่ามันร้อนนานแค่ได้แค่ไหนปรากฏว่า คุยตามพูดประมาณ12นาที ไอ้เครื่องนี้มันก็ทนได้ มันทนความร้อนได้อยู่ เราเช็คแหละ ไปจับเวลานะลดกระแสมันตรงที่15นาทีแล้วคุยแตมก็พูดจบแล้ว นะ อ่ะงั้นเดี๋ยวคุยแตมก็นำเลยเนาะ